คุณเคยรู้สึกเจ็บใจที่คุณเห็นเด็กๆยุคนี้ หาเงินได้ง่ายมาก และหาได้เยอะอีกด้วย แล้วพวกเขาทำได้ยังไง พวกเขาฉลาดกว่าคุณหรือเปล่า ผมไม่คิดแบบนั้นนะครับ ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนว่ากฎของเกมที่เราเคยเล่นในการหาเงินนั้นมันเปลี่ยนไปแล้ว สมัยก่อนเราถูกสอนให้ทำงานหนัก เก็บเงิน ประหยัด ซึ่งมันไม่ได้ผิดอะไร แต่มันคือเกมเก่าไปแล้วครับ และผลลัพธ์ก็อาจจะไม่ได้งดงามเหมือนที่คิด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kai Idea Podcast แหล่งรวมข้อคิดดีๆสำหรับนักพัฒนาตัวเอง คนที่เข้าใจกฎนี้สิครับ สมัยนี้เด็กบางคนเล่นเกมออนไลน์เฉยๆ ก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ จากการสตรีมเกม หรือแค่ทำคลิปสั้นๆ บนแพลตฟอร์มวิดีโอ ก็มีคนติดตามเป็นล้าน แล้วเงินมันมาจากไหน มันไม่ได้มาจากการทำงานหนัก 8 ชั่วโมงต่อวัน แต่มันมาจากการเข้าใจกฎของเกมใหม่ที่ชื่อว่า Digital Economy ครับ คนที่เข้าใจกฎนี้ไม่จำเป็นต้องฉลาด แค่เข้าใจก็พอ ที่สำคัญคุณไม่จำเป็นต้องจบปริญญาเอก ไม่ต้องมีเส้นสาย ไม่ต้องเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย สิ่งที่คุณต้องมีคือ ความเข้าใจว่าโลกมันขับเคลื่อนด้วยอะไรในตอนนี้ และกล้าที่จะลองเล่นเกมใหม่ๆ ที่คนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็น หรือไม่กล้าก้าวเข้าไป นี่คือ 7 กฎเกมการหาเงินที่เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง กฎที่ 1 คุณไม่จำเป็นต้องฉลาดเพื่อที่จะรวย คุณไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยะ หรือเรียนเก่งระดับโลก เพื่อประสบความสำเร็จทางการเงิน ความร่ำรวยมักมาจากความเข้าใจเรื่องพฤติกรรมของเงิน การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอมากกว่าความเก่งในเชิงวิชาการ หลายคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกไม่ได้เรียนจบระดับสูง แต่พวกเขามีวินัย มีความกล้า และความเข้าใจในกลไกการหาเงิน ไม่ว่าคุณคิดที่จะทำอะไรที่คุณต้องการ ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะคิดว่าคุณโง่ คุณไม่เก่ง เลิกกังวลเรื่องนี้ไปได้เลย ถ้าคุณอยากเล่นเกมการเงิน
กฎที่ 2 ออมเงินเพื่อที่จะได้ไม่เครียด ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีรายได้เท่าไหร่ หากคุณสามารถออมเงินได้ มันจะทำให้คุณมีแต้มต่อ ช่วยลดความกังวลเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ เกิดขึ้น มันจะทำให้คุณมีสมาธิโฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ดี เพราะคุณไม่ต้องเครียดว่าจะเอาเงินจากไหนมาใช้ การออมเงินไม่ได้ทำให้คุณรวย แต่มันคือการสร้างความมั่นคงทางจิตใจ ที่จะทำให้คุณมีไอเดียดีๆ เมื่อไม่เครียด กฎที่ 3 สร้างความมั่นใจในตัวเอง เงินมักจะตามคนที่มั่นใจในคุณค่าและความสามารถของตัวเอง เพราะความมั่นใจจะนำไปสู่การกล้าเสนอตัว กล้าขาย กล้าขอราคา และกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นลังเล อย่ารอให้ใครมาบอกว่าคุณเก่ง จงสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วคนอื่นจะเริ่มเชื่อมั่นตาม
กฎที่ 4 แก้ปัญหาให้ผู้อื่น เงินคือผลตอบแทนจากการแก้ปัญหา หากคุณสามารถช่วยให้ชีวิตของใครบางคนง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ปลอดภัยขึ้น หรือสนุกขึ้น คุณก็มีโอกาสสร้างรายได้จากสิ่งนั้น การเป็นผู้ให้ก่อนจะเปิดโอกาสให้คุณได้รับตอบแทนในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึง กฎที่ 5 ทำให้มันเป็นเรื่องสนุก การหาเงินไม่จำเป็นต้องเครียดหรือฝืนใจเสมอไป ถ้าคุณสามารถหาจุดที่งานกับความชอบทับซ้อนกันได้ คุณจะรู้สึกสนุก มีพลัง และทำได้ยาวนานกว่า อย่าลืมว่าแรงผลักจากความสุขนั้นทรงพลังและยั่งยืนกว่า กฎที่ 6 ให้เงินทำงานแทนคุณ เมื่อคุณเริ่มมีเงินเหลือ อย่าให้มันนอนนิ่ง ๆ ให้มันออกไปทำงานแทนคุณ เช่น ลงทุนในหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่สร้างกระแสเงินสด เป้าหมายคือการเปลี่ยนจากแลกเวลาเป็นเงิน เป็นใช้เงินสร้างเงิน เพื่อให้คุณมีอิสระมากขึ้นในระยะยาว กฎที่ 7 อดทน เล่นเกมยาวๆ ความร่ำรวยที่มั่นคงต้องใช้เวลา อย่าหลงเชื่อทางลัดที่ดูดีเกินจริง ความอดทนคือคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก เล่นเกมการเงินเหมือนมาราธอน ไม่ใช่สปรินต์ ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งได้เปรียบ พวกเด็กๆไม่ได้ฉลาดกว่าคุณครับ พวกเขาแค่เกิดมาในยุคที่กติกาเหล่านี้มันเป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเขา พวกเขาไม่ได้ถูกจำกัดกรอบความคิดด้วยคำว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือมันไม่มั่นคงเหมือนที่เราอาจจะเคยถูกสอนมา มันถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณต้องลองเล่นเกมใหม่ได้แล้ว ลองมองหาโอกาสรอบตัวดูสิครับ มีแพลตฟอร์มมากมายที่เปิดโอกาสให้คุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณชอบให้เป็นรายได้ ไม่ว่าจะเป็นการเขียน การถ่ายรูป การทำอาหาร การให้ความรู้ หรือแม้แต่การพูดคุยกับผู้คน
การหาเงินไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมอง และพร้อมที่จะเรียนรู้กติกาใหม่ๆ ในสนามเด็กเล่นที่ไร้ขีดจำกัดนี้ แล้วคุณล่ะครับ พร้อมที่จะเปลี่ยนจากเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์มาเป็นผู้เล่นในเกมหาเงินยุคใหม่แล้วหรือยัง คุณคิดว่าเกมหาเงินแบบไหนที่น่าสนใจ และคุณอยากลองเล่นมากที่สุดครับ